สวัสดีครับกับผมนายศวีสระนิสิตชั้นปีที่ หนึ่ง คณะสังคมศาสตร์ section ที่ B เจ็ดสิบเอ็ด วันนี้นะครับกับผมได้มานำเสนอในหัวข้อของกว่าจะมาเป็นพี่ติวน้องต้องทำอะไรกันบ้างไปแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ก็มาเริ่มคำถามแรกกันดีกว่าครับเชิญแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนายปรวีช่วยบุญ เป็นนิสิตชั้นปีที่ หนึ่ง คณะวิทยาลัยอุตสาหกรรม ตอนนี้เป็นทั้งนิสิตปีที่ หนึ่ง แล้วก็เป็นทั้งพี่ติวด้วยค่ะ
อาเล่าให้หน่อยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ากว่าจะมาเป็นนิสิตชั้นปีที่หนึ่งแล้วก็จะมาเป็นพี่ติวเนี่ย
อืม อืม
แบบมีจุดเปลี่ยนในชีวิตอะไรที่แบบอยู่ดีๆเป็นนิสิตอยู่ดีอยู่แล้วแล้วมารับงานเสริมรับเป็นแบบว่าอ่าประกอบอาชีพเสริมอะครับเออ
อืม ก็มองย้อนกลับไปตอนที่เราได้เป็นเด็กติวก่อนแล้วกัน ก็คือเราก็ได้เรียนกับพี่ติวนี่แหละ เราก็เป็นเด็กหาดใหญ่ เราก็เป็นเด็กใต้เนาะ เราก็ไม่ค่อยได้เข้าถึงแฟชั่นอะไรมากมาย แต่ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาเรียนเกี่ยวกับแฟชั่น เขาก็ เราก็ได้ไปขอเขาเนาะว่าให้เขามาสอนเราต่อ เพราะเราก็สนใจในด้านนี้เหมือนกัน ซึ่งสุดท้ายเขาก็ได้มาสอนเรา เขาก็เป็นพี่ติวให้เรา เขาก็ได้ถ่ายทอดความรู้ที่เขามี ที่เขาเคยได้เรียนมา มาถ่ายทอดให้เรา จนเราได้มาติดในคณะนี้ แล้วก็จุดเปลี่ยนอย่างหนึ่ง ก็คือช่วงนี้น้อง ๆ ก็คือกำลังเข้ามหาลัย ซึ่งเราก็คือได้มาเป็นพี่ติวให้กับน้อง ใช่
ใช่แล้วความท้าทายหรืออุปสรรคที่แบบว่าการที่ต้องสอนน้องๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะครับ
ก็คือสำหรับเรา ก็คือเราเพิ่งขึ้นปีที่ หนึ่ง เราก็มีงานของตัวเอง มีงานมหาลัย แล้วก็ยัง ทั้งต้องมีงานที่ติวรุ่นน้อง ติวน้อง อะไรแบบนี้ด้วยค่ะ ก็
ก็ต้อง balance นะต้อง balance
ใช่ก็ต้องบาลันซ์ให้ดี ใช่
ใช่อุ๊ยเก่งมากเลยนะครับถึง balance ชีวิตตารางเวลาก็ได้ขนาดนี้ใช่แล้วแบบว่าในการปรับตัวเริ่มจากที่แบบว่าอปรับตัวในการแบบต้องการเรียนต้องเรียนแบบปกติการเรียนเรียนแบบว่าที่ไม่ใช่แฟชั่นอะครับแฟชั่นมันก็เรียนกันเป็นแบบว่าเป็นรูปแบบเป็นแบบแผนว่าหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
สอง สาม สี่ด้วยความที่พอมาเรียนแฟชั่นที่มันต้องลงมือทำจริงๆอะต้องปรับตัวอะไรเยอะหรือเปล่าครับ
อืม ก็สำหรับเรานะ ก็ช่วงที่ อ่า ช่วงมัธยมกับช่วงมหาลัยแล้วกัน ความแตกต่างก็คือช่วงมัธยมเราได้เรียนสายวิทย์คณิตมา ก็คือ
อืม
ก็พูดตรง ๆ ไม่ชอบเลย ก็คือไม่เก่ง ไม่เก่งด้านวิทย์คณิตเลย ก็คือก็หัวศิลป์ เป็นเด็กศิลป์ อะไรแบบเนี้ย ก็ ก็ไปไม่ค่อยรอดเนาะด้านนี้ สุดท้ายพอได้มาเจอสิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งที่ตัวเองรักในการเรียน มันก็ทำให้สมองลื่นไหล คิดงานออก อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่แล้วมีแบบว่ามุมมองอนาคตยังไงบ้างครับว่าอยากจะทำอะไรต่อแบบว่าเรียนจบเป็นนิสิตชั้นปีที่หนึ่งจบแบบว่าปีสี่แล้วอาชีพแรกที่จะทำหรือว่าอนาคตมองภาพตัวเองยังไงบ้างอะครับ
อืม ก็ตอนนี้เราเป็นพี่ติวอยู่เนาะ เราก็เป็นทั้งเด็กปี หนึ่ง ด้วย เราก็ยังไม่อยากคิดถึงอนาคตมาก เพราะว่าเรายังเหลือเวลาเรียนอีกประมาณ สามสี่ ปี ถึงจะได้ฝึกงาน
อืม
ถึงจะได้เรียนรู้ตัวเอง เพราะว่าการเรียนแฟชั่น พอเราได้มาเรียนจริง ๆ เราก็ได้รู้ว่ามันมีงานอะไรมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสไตลิสต์ เป็นเมกอัป เป็น Hair เป็นเจ้าของแบรนด์เอง หรือจะเป็นดีไซเนอร์ให้กับแบรนด์อื่น ๆ ก็น่าสนใจหมดทุกอย่าง แต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลว่าแต่ละคนจะชอบในสิ่งไหน อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อาจจะฝากถึงน้องๆที่แบบอยากจะเข้ามา
<clears throat>
เรียนในมหาอ่าในมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเอ่อคณะวิทยาลัยสเอ่ออุตสาหกรรมและความสร้างสรรค์หน่อยครับว่าอาจจะฝากถึงน้องๆหน่อยครับ
อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ใช่ ใช่ ก็ฝากถึงทั้งเด็กติวตัวเอง แล้วก็ฝากถึงทั้งเด็กคนอื่นที่ยังไม่มีพี่ติว หรือว่าติวด้วยตัวเอง ก็อยากจะบอกทุกคนให้สู้ ๆ กับเส้นทางนี้มาก ๆ ขอให้เต็มที่กับทุก ๆ อย่างในการทำ พอร์ต ใช่ มีความเป็นตัวเอง ใส่อะไรเข้าไปก็ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ
ได้เลยครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะ